สิ่งที่มนุษย์มี และหลายคนไม่ทำเนี่ย หรือว่าหลายคนไม่ได้ใช้ก็คือ มนุษย์มีสติปัญญาครับ มีความสามารถในการรู้ผิดชอบชั่วดี เราเลือกเองได้ครับ ถ้าเรามีความทุกข์ เราก็แค่ไม่ไปอยู่กับมัน หรือหาทางในการออกจากทุกข์ ถ้าเราสุข เราก็แค่รักษามันไว้ ความรักก็เช่นกันครับ เรามีสิทธิ์เลือกคู่ ไม่มีใครบังคับคุณ ไม่มีใครบังคับให้คุณเอากับคนนั้นคนนี้ ไม่มีใครบังคับคุณได้ ไม่มีใครบังคับให้คุณแต่งงานกับคนนั้นคนนี้ ไม่มีใครบังคับให้คุณคบกับคนนั้นคนนี้ ไม่มี ทุกคนล้วนแต่มีความคิด และมีเหตุผลเป็นของตัวเอง แต่หลายครั้งเนี่ย ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์มันนำพาไป ไปเจอคนนั้นคนนู้น โดยที่เราไม่ได้ไตร่ตรอง แล้วก็ไม่ได้ใช้สติให้ดีในการเลือกคนเข้ามาในชีวิต จนมันเกิดปม เหมือนเชือก ยิ่ง ยิ่งเราผูกพันกับใคร เชือกมันก็จะยิ่งมัดปมแน่นขึ้น ความทุกข์เนี่ย ไม่มีใครอยากจะเกิด ไม่มีใครอยากจะมีความทุกข์หรอก แต่มนุษย์เราเนี่ย เลือกที่จะจมกับความทุกข์นั้น แล้วก็ให้เหตุผลสารพัดเหตุผลเลย เพื่อที่คุณจะรักษาเขาไว้หรือเพื่อที่คุณอยากจะมีเวลาอยู่กับเขาต่อไป ทั้งที่คุณต้องแลกกับความทุกข์และความทรมานที่คุณเจอ มันไม่คุ้มค่าครับ จงรักให้ถูกคน ถ้าคุณรักถูกคนเนี่ย คุณจะไม่เหนื่อยกับความรัก ผมไม่มีวิธีไหนทั้งนั้นแหละ ที่จะให้ความรักมันดีขึ้น ไม่มีวิธีไหนทั้งนั้น จะมูเตลูอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีมูเตลูไหน ที่จะช่วยให้ความรักดีขึ้น เพราะความรักต้องใช้สติปัญญาและนิสัยส่วนตัว ไม่มีมูเตลูไหนเปลี่ยนนิสัยคนได้ เพราะคนนั้นจิตใจยากแท้อย่างถึง คนไม่ใช่หุ่นยนต์ ไม่ใช่ที่จะโปรแกรมบอกว่าต้องนิสัยดี ต้องรักฉัน ไม่สามารถ ไม่สามารถโปรแกรมได้ เพราะสิ่งนี้มันอยู่ที่นิสัยของคน ความรัก ผมเชื่อมาตลอดว่าความรักเนี่ย เป็นสิ่งที่สวยงามครับ เพราะ เพราะมนุษย์เราเนี่ยมีความรัก มันเลยทำให้ชีวิตนี้มันมีสีสัน และมีความหมายมากขึ้นในการอยากอยู่ต่อ ความรักเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่หลายคนเนี่ยรักไม่เป็น รักตัวเองไม่เป็น รักคนอื่นก็ไม่เป็นเช่นกัน คุณอย่าคิดว่าการที่คุณอยู่กับเขา ใช้ชีวิตร่วมกัน มันคือความรักที่จริงแท้นะครับ เพราะมันมีเหตุผลมากมายที่เขายังอยู่กับคุณได้ ความรักเป็นสิ่งที่ดีงามครับ โปรดจงเชื่อมั่นแบบนั้น เราไม่สามารถมีรักแท้ กับคนบนโลกทุกคนได้ เพราะคนเราหลายคนเนี่ยจิตใจแตกต่างกันออกไป ถ้าเราลองรักเขาแล้ว เราไม่ได้รับความรักกลับมา เราก็แค่พอเท่านี้ แล้วก็เก็บความรู้สึกดีๆที่เราจะรักคนอื่นนั้น ให้ตัวเอง รักตัวเองให้เพียงพอ ในวันที่เราพร้อมก็ค่อยให้ความรักกับคนที่เขาคู่ควรนะครับ